สวัสดีค่ะพี่
ค่ะ ต้นไม้กับแม่
กับน้องเออกับแม่นกไปไหนมานะเราไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ของฝากมาคืออะไรเอ่ย
ขนมไดโนเสาร์ใหญ่
ถุงใหญ่มากใช่ไหมดูนี่ถุงใหญ่มากเลย ใหญ่ขนาดไหนเรามาเปรียบเทียบกัน อันนี้ถุง ที่เราซื้อปกติราคาเท่าไหร่นะ อันนี้สิบแปดบาทแต่อันนี้ซื้อมานะคะนี่ดูความใหญ่ของมันนะคะอันนี้ถุงละร้อยยี่สิบนะคะ นี่ใหญ่มากเลยดูสิคะความสูงของมันใช่ไหมพี่ต้น
ใช่
ใหญ่มากเลยไดโนเสาร์เหมือนกันนะคะนี่ตัวเดียวกันเลยนี่อ่ะเรามาดูข้างในข้างในข้างใน
แต่อันนี้แกะแล้ว
ข้างใน อันนี้แกะแล้วเนื่องจากว่าเราแกะไปให้ใครนะ
นะ
เอาไปเป็นของฝากใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเอาเป็นของฝากคนอื่นอ่ามาดูข้างในมันจะเป็นถุงเล็กๆมันจุถุงขนาดนี้นะคะ
น่า
มันจุถุงขนาดนี้นะคะ อยู่หกถุง นี่ มันจุเหมือนถุงเล็กขนาดนี้เลยค่ะถุงเล็กขนาดนี้เนี่ยเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากันเลยนะคะหกถุงนะคะมีข้างในจะมีอยู่หกถุง
นี่
อยู่ในถุงใหญ่นี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าไอ้ไดโนเสาร์ถุงนี้กับไดโนเสาร์ถุงนี้รสชาติมันจะเหมือนกันไหมใช่ไม่ใช่
ใช่
เอาถุงไหนก่อนครับ
อ่า
เอาถุงไหนก่อนพี่ต้นเอาถุงไหนก่อน
ถุงนี้จะมีอันนี้
อ่าใช่พี่ต้นจะชิมถุงไหนก่อนครับ
ถุงนี้
อ่าถุงนี้ก่อน รสชาติเหมือนกันหรือแตกต่างกันหรือว่าอันไหนมันอร่อยกว่า
อันใหญ่ต่างหาก
เรามาดูกันนะคะ
อันไหนมันมีอันนี้
อ่ะ อ้าวไดโนเสาร์ นี่นะคะเป็นรูปไดโนเสาร์เหมือนกันเลยอ่าเป็นรูปไดโนเสาร์อ่ะพี่ต้นลองชิม
อันนี้เหรอ
พี่ต้นลองชิมก่อนครับ
แม่นี้เหรอ
อ่ามันเหมือนในถุงนี้เลยอ่ะพี่ต้นบอกมันเหมือนอันนี้เลยครับแม่นี่เหมือนตัวไหน
อ่าตัวนี้
นี่อ่าเหมือนตัวนี้เลยใช่อ่ะ
เนี่ย
อ้าเหมือนกันเลยโอเคอ่ะ อ่ะพี่ต้นชิมแล้วนี่อาใส่ปาก อ้ำอ่ะแม่ชิมดิมันเหมือนกันไหมแม่ชิมบ้าง อืมอืม อืมกรอบเนาะหอมด้วย อืมอ่ะแล้วมาดูถุงหนึ่งถุงนี้ รสชาติจะเหมือนกันไหมแล้วมันก็จะเค็มๆนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่
อืมอ่ะลองมาดูถุงนี้
ถุงนี้ดีอ่ะ
ไดโนเสาร์เหมือนกันนี่ เป็นรูปไดโนเสาร์เหมือนกันอ่ะพี่ต้นลองชิม
ไม่อร่อย
เหมือนกันไหมรสชาติ
เหมือนแต่มันไม่อร่อยแบบเนี้ย แต่
อืม
แต่
หอมต่างค่ะ อันนี้จะหอมกว่า แล้วเหมือนอันนี้จะเค็มกว่านิดนึง อันนี้จะจืดกว่าใช่ไหมครับ
อันพี่ต้นไม่ชอบตีเรา
อ๋อ พี่ต้นไม่ชอบอันนี้ อันนี้จะจืดกว่านะคะ รสชาตินี้จะเค็มกว่านิดนึงนะคะ รสนี้จะเค็มและอันนี้จะหอมกว่า
อะไรอ่ะ
แต่ความกรอบเหมือนกันไหม
อ่า
เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเหรออืม
อันนี้ไม่เอาอันนี้ได้
อืม อ่านี่นะคะ ความบิ๊กใหญ่ของมันไดโนเสาร์นะคะสองถุงของฝากจากจันทบุรีที่พี่ต้นไม้ซื้อมาให้ฝากติดตามช่อง ทู ที อาร์ Story พี่ต้นไม้กับน้องมีตังด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่เห็นไปพูดเลย